สี่ดอก ระงกขาว
ไข่นี่แม่
นี่กันสองลอง สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกมือด้วยพี่น้อง เจอกันย่ำค่ำย่ำคืนที่เก่าครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนนี่ฝนตกเนาะ
ฝนตกพี่น้อง
ฝนตกหยุดแล้วก็ออกมาได้ครับนี่ช่วงนี้ก็ประมาณตีสามกว่าๆครับผม
เขาป่าคือเก่าเลยค่ะ
ฝนตก ฝนตกตั้งแต่ตีสองเนาะ เดี๋ยวเข้าป่าอีกรอบเลยครับเดี๋ยวลุ้นนำกันเรื่อยๆครับผมสิหมานบอสิเป็นจังไดมื้อนี้ฝนดีไล่คนเข้าบ้านบอ นี่พี่น้องเรื่องหกเหลืองครับ นี่ ครับ กำลังงามเลยทีนี้เนาะ มันใบตองตุ่นๆก็จะมีเห็ดเลย นี่ บ่แม่น เหลืองกำลัง งามเลยเนาะ แก่งดีอยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะ ดูดิ หาเห็ดยามคืนก็หาง่ายเด้อครับพี่น้องบ่ได้ว่าหายากเด้ เพราะว่ามันแนมง่ายครับ อันหนึ่งหน่อยๆขาว
กำลังอันกำลังงามเนาะสำเนาะ
ฝนตกเห็ดโปดีบ่ฮะ พอเรื่อยๆเด้อพี่น้อง คนก็บ่หลายมื้อนี้เนาะ
ฝนตกนี่
ฝนตก นี่จนบานพี่น้อง ไปตอกโปกเด้เนาะเลยบ่มีคนเห็น
เออ ถือฝนนำบัด
ฝนนำ อยู่ใต้ใบตองใบตองกลุ่ม บ่เห็นเลย ต้องเคลียร์ สองดอกกำลังงามเลยพี่น้อง ผมนี้เก็บบ่ได้เลยเลยครับ มือหนึ่งถือไฟมือหนึ่งถือกล่อง ต้องเวลาเห็นเห็ดก็ต้องเอื้อนชาวกินมาเก็บพี่น้อง ขาว ว่าสิบ่เก็บก็เก็บโลดเลยพี่น้องเลย มือหนึ่งถือกล่องถือไฟนำกันเลย ตัวนั้นนอนวะพี่
เน่า มีแต่รุ่นนี้เลยบัดนี้เนาะถือหนาเลย
อีกน้ำงาม
ถือหนามใหญ่ไว้พี่น้อง
ตก ดินก็สีแห้งฝนตกมาใส่พอดี เฮ็ดแบบพอเรื่อยๆเนาะย่างแป๊บเดียวก็เจอแป๊บเดียวก็เจอ ส่งมาทางนอกพี่น้องเลย
ดอกงามๆบ่ค่อยเห็นไข่เลย
พี่พี่ พี่พี่ กำลังเปิด กำลังถอดหัว โอ้ดอกขาวดอกงามเลยพี่น้อง ควันใหม่เมื่อวานนะมันมีเห็ดออกประจำเลยเมื่อวานมากอะไรอยู่เด้ ไข่เห็ดพี่น้อง
ถือน้ำ
ดินกำลังสีแห้ง ฝนตกใส่พอดี อืมไต่ไปต่อ เมื่อวันหน่อยเลยไข่เขาซ้ำนี่เอง ไข่หน่อยดูก็หน่อยน้ำเลยพี่น้องเลย
ปูนปูน
เดี๋ยวเก็บไข่มากัน กำลังสิเปิดเลยนี่ พี่โทษทีพี่พี่พี่ พี่ไป นี่ ข้างทางแง่ครับ ที่ฝนละมองเอาหลอกแหลกได้เนาะ สีบกงามคือเห็ดแรงๆด้วยครับ
อี
หมูขาวกำลังบานนะ อยู่ในปนี้บุ้ยคนเห็นหรือ บ่หักแก่ขาเลย พี่เอาหนึ่ง
ดอกน้อยๆแยก
อยู่ในนี่แหละ
ปาด
เห็นบ่
มันลบคนเนาะจนบาน
ลบ ลบบักอย่างแห้งเลย ค้นหาจนว่าเห็ดเป็นยังบานได้เนาะ
เออ
หาขึ้นลาก็ยังบาน เมื่อวานนี้เลยถ้าไข่กับจูมเลยครับเมื่อวานรอบเมื่อวานรอบเสาเนาะ มันหนึ่งส่ง ได้ดอกบาน จูมยังไง หมกขาวอยู่เหนือนะดอกไงเนาะ แต่จูมเฮาได้เลย ท้องคือห่องกระใส่
ถึงน้ำ
งามงามอันนี้ นี่คือหน้าดำปื้อๆเนี่ย
มองออกหลอกพี่น้อง ถือฝน
ไฟใหม่น้ำแล้วหมดก็ได้ ดอกบาน ดอกแรงผมมีคนมาไต่บ่ จะปล่อยเห็ดบานเนาะ หวยบ่เนาะพี่น้องเลยมืดๆ เบาเชื่อมันคุ้มให้ตะกดไหลเนาะ ละงู ดีอันหนึ่ง เห็นบ่ นี่ไหม
เห็ดบ่งามเด้อพี่น้องถืกฝน
ติดฝน
ขี้ดินกระเด็นใส่
หน้าดำเอารอยเรียก เห็ดละโงกเห็ดเพาะ
งง
น่าจะเห็ดเพาะ
ออกข้างทาง
บ่มีคนย่างมาเลยเนาะ
มามันน้อยอยู่เด้
อืม ละโงกขาว
ไข่แม่
นี่กันสองลอง นี่ อืม ล้างมวนมันยังเห็ดบัดนี้เนาะ คือตรงนี้ตรงนี้ เสียงนกเริ่มตื่นแล้วเริ่มคุยกันแล้วนก เห็ดไข่เนาะ จังหน่อยเห็ดไข่ก็จะออกอีกแล้วครับนี่ เหลือง ดอกเดียวหรือสองดอกนี่พี่น้องใหญ่แห้งเลย โอ้ ครับ ผ่า หากใหม่ก็เลยแตกครับ ซ้ำลงหกแฝดเลยครับ เก็บสว่างแล้วเด้อพี่น้องจริง
เหยียบนะ
บ่
ก็แตก
มันเป็นจังสันเองมันไอ้ ขึ้นก็หากใหม่น้อยๆแหม
อืม
งามเนาะ แต่บ่มีคนเห็น อย่างมีคนเห็นเนาะจังเหลืออยู่นี่ละ สี่ดอก ห้าดอก เหลืองมันดอกไงเนาะ
เออเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไหน
เห็นบ่สิบ่
ดูใหญ่ครับเฮ็ดกำลังออกแลนนำมาล่างลัดตัวหนึ่ง
ได้หลายบ่
จะแกงมากก็เริ่ม เฮ็ดเริ่มหายากแล้วเด้อครับบัดนี้ คนก็เริ่มหลายละ เฮ็ดยามคืนมันสิหาง่ายกว่ายามเว้นเลยเนาะ ส่องไฟสิส่องหาง่ายกว่า โอ้บ่มีมีดพี่น้องเอ้ย หักเอาตะขาไป สองคนนี่แหละเอิ้นหากันดีๆนี่ เมื่อนั้นอยู่ไอ้ น้องเปิ้ลนั่น
อื่นกัน
โอ้ย
บ่เห็นกันแล้ว
นี่ จำเสียงได้เลยนี่ อาดเห็ดไข่นี่
หอมโคน
คือคักจังเนี่ยแท้
อันใหญ่บ่บ่
บ่ใหญ่บ่ได้ดอก
หาบบ่กับมันบ้านเขาก็หา
พี่น้องหลายแฮง หลายคักอีหลี อ้อมโพนเลยครับ
กำลังจี้
กำลังเป็นจีอู้หลายมึง พูดอ่ะ พี่น้องอาจสิแนมบ่เห็นนะครับแต่ผมมันเห็นอยู่ จีหน่อยเต็ม ฝนลงเม็ดเลยเด้อครับพี่น้อง ฝนตกแล้วสันดอกฝนลิ้นแล้วเขาออกไปเถอะเว้ย เทียม ฝนมันตกล่ะ ตอนนี้หกโมงหกโมงกว่าเด้อครับฝนลงเม็ดละ คนก็หลายหลายพี่น้องเลย เดินหากันแซวๆอยู่ หมู่บ้านอื่นเพิ่นมาครับเพิ่น บ่ค่อยชิดป่าเอิ้นหากัน เขาบ่เก็บเอายอดผักติ้วบ่
ใช่
มีแต่ผักติ้วแดงบ่
เออมันจะเขาสีแดง
ถ้าผักติ้วแดงผักติ้วขาวบ่มี
นี่เท้าอยู่ปลาหนาบาท
เออป้าหน้าบ้านเฮา บ้าน โอ้ยโอ้ยดิ่งหยาบ่มีมีด โอ้มื้อนี้ก็มัน คือเก่าเด้อพี่น้อง ฝน ลงเม็ด งามๆเลยครับเห็ดไข่ดอกนี้ จูมใหญ่เขียวปื้อๆเลยครับ
ไอ้
เห็ดถือฝนก็เลยเป็นบ่งาม
บ่ได้คือเก่าแหละออกมาได้เฮ็ดพอหาดอกเนี่ย แต่ฝุ่นมา
อาอาวุธไหม
ฮะ
จีบ
ใช้เห็ด
บ่ได้
เฮ้ยก็ได้ปานนี้แล้วเว้ย
บ่ได้
สนิทกับพ่อแกงดอกกินสองคนหนึ่งเนาะเอาไปยังไรเถอะ
แม่นแหละเอาไปไล่ ขั้นล่าง
<laughs> ขาดลางลางก็สิเลี้ยวตามเก็บมวนอยู่เด้อยามลางที่ <laughs> ฝนตกแล้วพี่น้องแล้วก็สิเข้าบ้านก่อนครับ มื้อนี้เข้าเข้าบ้านแต่เช้าจักหน่อยเด้อครับคน คนหลายเนาะแต่ว่าเฮาก็ได้หลายแล้วแหละ ได้แหน่อยู่
อะไรอยู่พี่น้อง
พ่อใหญ่เราก็ได้พ่อแกงเพิ่นบ่เอาหลาย <laughs> ชอบใจ <laughs>
<laughs>
เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนเด้อครับพี่น้องนะขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกการรับชมครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันไหมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง
ไปพ่อใหญ่เข้าบ้าน
ไป